สวัสดีครับผมมาพบกันอีกครั้งครับในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายครับฮั่งเส็งเมื่อเช้ามาตัวรองสีเด้งบนล่างครับ ต้องขออภัยครับเน้นตัวผิดครับ แล้วก็วันนี้มัว ลงทะเบียนฉีดชีโนฟาร์มยังไม่ได้เลยนะครับลงตั้งแต่ 11 โมง 11 โมง 11 นาทีครับจนตอนนี้ที่ผมลงที่ผมคิดเนี่ย ครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่เข้าไม่ได้ลงทะเบียนไม่ได้เลย ลุ้นต่อครับ บ่ายนี้เมื่อฮั่งยังไม่เดินก็เบาๆไปก่อนนะครับ และที่สังเกตบ่ายฮั่งเส็งบ่ายเบิ้ลมา2วันติดนะครับโอกาสที่จะเบิ้ลวันนี้อีกเป็นไปได้สูงนะครับเป็นไปได้สูงนะครับ บ่ายนี้ฮั่งเส็งเด่น4ครับ สักครู่นะครับเป็น 4 4 4 6 4 8 4 2 2 8 2 0 6ครับ6 4 6 4ขาด6 8 6 8 100มา2ครับ ช่วงกำลังคิดนี้ก็รีเฟรชหน้าเว็บ วิชิโนฟาร์มไปด้วย 06 44ครับผมจับที่ลบนะครับ44 82 84 22เน้น44ครับเน้นเบิ้ล44เนี่ยผมว่า ถามว่าทำไมถึงเบิ้ล44ใช่ไหม ท้าย6ท้าย4ไหมแป๊บนึงนะครับดูตารางแป๊บนึง ท้าย6ท้าย4เป็นไปได้ ท้าย6ท้าย4เพราะว่ามันบวกทีละ2มันบวกทีละ2ใช่ครับประมาณนี้เนี่ยผมว่าประมาณนี้ผมว่าน่าจะเบิ้ลต่อนะน่าจะเบิ้ลต่อขอให้เบิ้ล44มาแล้วกันครับโอเคครับขอให้ร่ำรวยถูกหวยกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมไปลงทะเบียนต่อครับไม่รู้จะได้หรือเปล่าวันนี้